สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดชีวิตน้าพวง เชิญยิ้มความลับเก็บมานานถึง สามสิบ ปีภรรยาไม่เคยรู้เปิดชีวิตน้าพวง เชิญยิ้มไร้ตัวตน-อยู่ในวงการมานานหลายปีแต่ไม่เคยมีใครเรียกชื่อถูกซึ่งงานนี้น้าพวง เชิญยิ้มขอมาเผยความลับที่ไม่เคยบอกภรรยามาก่อนและเก็บไว้ในใจมาเกือบ สามสิบ ปีตั้งแต่แต่งงานกันมาว่าเราอยู่ด้วยกันมานานทุกเรื่องราวก็คุยกันตลอดแต่สิ่งที่พี่อยากบอกก็คือทุกวันที่พี่ทำงานแม้จะมีปัญหาสุขภาพยอมเหนื่อยก็เพื่อครอบครัวแต่พี่ไม่เคยพูดว่าเหนื่อยให้ใครได้ยินแม้กระทั่งภรรยาไม่อยากให้เป็นห่วงแต่อยากให้เธอรู้ว่าทุกอย่างที่พี่ทำเพื่อเธอเพื่อลูกเพื่อครอบครัวของเราเรียกว่าได้ยินคำสารภาพของสามีแบบนี้ก็ทำเอาคุณชวนภรรยาถึงกับน้ำตาเล็ดเลยทีเดียวถามว่าเรื่องอะไรที่เป็นปมในใจน้ำมาตลอดเจ้าตัวกล่าวว่านะชินกับคำพูดของเพื่อนของคนที่อยู่ใกล้ตัวเราอย่างเพื่อนสนิทเราไม่ได้เรียกเราว่าน้าพวงนะเรียกเหี่ยวตอนนั้นเราอายุยี่สิบกว่ายังไม่สามสิบทำไมเรียกเหี่ยวถามว่าน้อยใจไหมเจ้าตัวกล่าวว่าก็มาคิดดูว่าทำไมเรียกเราเหี่ยวพอมาส่องกระจกดูเล็บเรายังเหี่ยวเลยเหรอมันเรียกบ่อยๆเราก็ชินถามว่าอายุหกสิบแล้วก็ยังมีคนเรียกชื่อผิดด้วยหรอเจ้าตัวกล่าวว่ามีเรียกเป็นน้านงโย่งนงพวงเรียกเราเป็นน้านงเรื่อยไม่รู้เป็นอะไรบางทีก็บอกบางทีก็ปล่อยเลยตามเลยบางทีทำรายการสนิทกันก็เรียกเราผิด
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ